นี่ม็อกเทลจากโมเล่พรีเมียมไซรัปถึงเราจะอยู่ที่งาน Coffee Fest แต่เราไม่ได้มาชงกาแฟอย่างเดียวนะคะ
วันนี้เก๋พามาเดินงานสำหรับสายชงสายดื่มโดยเฉพาะเลยค่ะกับงาน Coffee Fest 2025 บอกเลยว่าของเด็ดๆ ทั้งนั้นทั้งเครื่องดื่มวัตถุดิบและอุปกรณ์แบบครบเลยค่ะ คือเราเดินเข้ามาแค่ไม่กี่นาทีนะก็เห็นของน่าสนใจเพียบเลย ใครที่ทำคาเฟ่หรือว่าเป็นบาร์เทนเดอร์นะคะ บอกเลยว่าต้องมาเดินมาช็อปนะ เจอแล้วนี่เลยค่ะบูธของโมเล่หนึ่งในตัวช่วยคู่ใจสายเครื่องดื่มระดับโปร ไม่ว่าจะเป็นตามบาร์คาเฟ่หรือ home bar แบบเรานะคะ ก็เลือกใช้จริงเลยค่ะเพราะรสชาติแล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็อร่อยมากแล้วคือวันนี้โชคดีมากเจอคุณหมูทาดาด้วยค่ะเขาเป็น artisan มือทองเจ้าของรางวัลระดับประเทศเลยนะคะกำลังโชว์เมนูที่ใช้ไซรัปโมเล่อยู่พอดีเลยนะคะ เราก็ต้องไปขอเขาสักแก้วหนึ่งค่ะ
ได้แรงบันดาลใจจากโมเล่พรีเมียมไซรัป
คือไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมบาร์เทนเดอร์เขาเลือกใช้โมเล่กันเพราะว่ารสชาติสีแล้วกลิ่นเนี่ยคือ balance ลงตัวจริงๆโมเล่ไซรัปเขามีให้เลือกหลายรสมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายผลไม้ดอกไม้หรือว่ากลิ่นแปลกใหม่ที่ซับซ้อน โปรในงานก็คือดีซื้อ 2 ขวดแถม jigger หรือซื้อ 4 ขวดแถมทั้ง jigger แล้วก็กระเป๋าสวยๆไปเลยค่ะ ในงานเขามีกิจกรรมสนุกๆให้ลุ้นของพรีเมียมอีกด้วยนะคะ ใครที่อยาก up skill อยากหาไอเดียใหม่ๆ หรืออยากรู้ว่าบาร์เทนเดอร์เขาเลือกใช้อะไรกันจริงเนี่ยต้องมาที่ Coffee Fest ปีนี้ใครอยากมาค้นหาแรงบันดาลใจในการชงเครื่องดื่มแบบใหม่ๆกับโมเล่พรีเมียมไซรัปมาได้ที่บูธ F15 ในงาน Thailand Coffee Fest 2025 เจอกันที่ Impact Hall 7 วันที่ 10-13 กรกฎาคมนี้นะคะ